ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ID Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ID Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Last Stand นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงต้นไม้ skill แบบรวดเร็วนะครับ เข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายบางส่วนที่มันละเอียดด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็นรูปของการแพ้ธาตุใน เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงแล้วกันนะครับไอ้เรื่องการแพ้ธาตุนะครับว่าไอ้ตรง ต้นไม้เนี่ยมีอะไรบ้างเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill tree ก่อนนะครับ skill เรียกว่าต้นไม้ skill แล้วกันนะครับ นี่อ่ะนี่นะครับ หน้าตาของต้นไม้ skill จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็วิธีการอัพขั้นนะครับ จะต้องทำยังไงก็คือการเก็บคิวนั่นเองอ่ะการเก็บคิวนี้จะเป็นการฆ่าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ต้องให้ unit ที่เราใช้ที่จะใช้เป็นตัวเก็บคิวนะครับ หรือว่าใช้เป็นตัวที่จะเอามาอัพ skill tree ฆ่าอย่างเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าเราไม่สามารถเอาตัวไป assist ได้ หรือว่าเอาไอ้ตัวนี้ไปแตะมอนเหมือนอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ มันทำไม่ได้นะอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ unit ตัวเดียวเท่านั้นนะครับในการเอาไปฆ่ามอน แต่เราสามารถใช้ตัว unit ที่มันเหมือนกันก็ได้นะครับ สมมติว่าเรามีเป็น ยามะตัวเดียวยามิ ยามิสิตัวนี้ยามินะครับไม่ใช่ยามะ ยามิอย่างนี้นะครับ แล้วไม่ใช่พาโอลอดมันวางได้หลายตัว เราสามารถใช้ไอ้ยามิตัวเนี้ยวาง 3-4 ตัวในการเก็บคิวได้นะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับนี่เลย เดี๋ยวจะงงกันเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ารายละเอียดของ skill ต้นไม้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ skill tree เนาะ skill ต้นไม้จะมีลำดับขั้นจนถึง 25,000 ตั้งแต่ ประมาณ250 นะครับ อันดับแรกเลยที่เราต้องรู้ที่สุดเลยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ element นะครับ หรือว่าค่าธาตุของเกมนี้นั่นเองนะครับระบบธาตุของเกมนี้จะมี อยู่อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่อย่างเดียวสิก็หลายอย่างอยู่ถ้านับเป็นธาตุนะครับ แต่จริงๆก็มันจะมีระบบธาตุตัวละครนั่นเอง วิธีการดูธาตุตัวละครให้เรากดที่ตัวละครของเรานะครับ แล้วก็เข้ามาดูที่ stat ตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็อยู่หัวข้อตรงนี้นะครับ element stat นั่นเองเนาะนี่เขาก็จะมีบอกนะครับว่าตัวละครที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นธาตุอะไรเนาะนี่นะครับเห็นไหม แล้วก็การแพ้ธาตุเกี่ยวยังไงกับเกมนี้นะครับ ก็จะมีบอกว่าสำหรับตัวละครที่เป็นธาตุนี้จะทำ damage กับมอนธาตุนั้นเยอะขึ้นนั่นเองเนาะวิธีการดูมอน ในด่านนะครับว่าเป็นธาตุอะไรเดี๋ยวพี่จะขึ้นเป็นหน้าที่เขา announcement หน้า Discord มาให้นะครับ อยู่ในน่าจะเป็น วิกิหรือ update log ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ว่าด่านไหนมีธาตุอะไรบ้างนะครับ ถ้าไม่ลืมแต่น่าจะไม่ลืมแล้วนะครับอ่ะสำหรับตัวละครที่ ไม่แพ้ธาตุนะครับ ไม่ใช่ตัวละครที่ไม่ได้แพ้ธาตุสิ เป็นธาตุของตัวละครที่มอนไม่แพ้นะครับมันก็จะทำให้เราทำ damage กับมอนได้น้อยลง 50% เลยนั่นเองนะครับ ก็แปลว่าเราจะไม่สามารถนำทุกตัวที่เราเอามาเล่นเนี่ยไปทุกด่านได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เลือกให้ธาตุให้ตรง แล้วเราจะตีมาแรงขึ้น 50% นั่นเอง แต่ถ้าเราเอาไปเล่นตัวที่มันไม่แพ้ธาตุหรือว่ามันต้านธาตุเราเนี่ยเราจะตีมันเข้าแค่ 50% สมมติเราตีแค่แสนเดียวมันจะเหลือแค่ 50,000 นั่นเองนะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่งกันงงเดี๋ยวเพิ่งงงเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวมาพูดถึง shatter นะครับไอ shatter หรือว่าค่าเจาะธาตุตัวนี้นะครับ มันบวก 10% elemental penetration นะครับอ่านไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าแต่ว่าพี่จะเรียกค่า pen ของ elemental แล้วกันเนาะ elemental pen นะครับค่าเจาะธาตุนั่นเองนะครับสำหรับค่าเจาะธาตุตรงนี้นะครับมันจะสามารถทำให้เราตีมอนที่มีธาตุที่ต้านเราได้แรงขึ้นนั่นเองสมมุติว่าเราตีมอนเราเป็นธาตุ demonic เราจะตีมอน สมมติเป็นธาตุไฟไม่เข้าแล้วกันนะครับพี่ไม่แน่ใจว่าตัวไหนมันตีไม่เข้านะจำไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นเป็นรูปของแพ้ธาตุมาให้นะครับสำหรับธาตุในแต่ละธาตุเนาะอันนี้จะเป็นของยูทูบเบอร์คนหนึ่งเขาทำมาให้ ทุกคนเอามาใช้ได้นะครับนี่เลยแล้วเขาจะมีด่านให้เราดูด้วยนะครับพี่ขึ้นเป็นรูปนี้ให้แล้วกันนะครับตรงอัปเดต log ช่างมันไปเนาะนี่นะครับ สำหรับธาตุตัวละครนะครับมันจะมีหลายธาตุมากๆแต่ก็โดยรวมแล้วมันน่าจะไม่เพิ่มมากไปกว่านี้แล้วเพราะว่ามันมีทั้งหมด8ธาตุเลยนะครับ8หรือ9ธาตุไม่รู้น่าจะ9ธาตุน่าจะ9ธาตุนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามอนเนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่า เราควรใช้ ธาตุไหนในการเอาไปฆ่านะครับก็คือจะมีเป็นพวก enemy แล้วก็เป็น2ธาตุนะครับในด่านหนึ่งเนี่ยจะมีมอนทั้งหมด2ธาตุเนาะแล้วก็ demonic กับ holy เนี่ยมันจะแพ้กันอีกนะครับโอเคเนาะประมาณนี้ก็ลองดูกันได้ว่าเราควรเอาตัวธาตุไหนไปเล่นด่านไหนนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไต่เบาะนั่นเองเนาะประมาณนี้นะสำหรับเรื่องระบบธาตุก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนี่เลยประมาณนี้นะครับมาดูกันที่ crit damage กับพวกelement damage นะครับ elemental damage ก็คือมันจะทำให้เราทำ damage มากขึ้นกับตัวที่แพ้ธาตุหรือว่าไม่แพ้ธาตุก็เหมือนกันนะครับโอเคเนาะแต่ว่าไอ้เรื่องค่าเจาะพี่ยังงงอยู่ว่ามันจะต้องบวกยังไงนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ย นี่นะครับแต่สำหรับ2ตัวนี้จะไม่มีผลกับการที่เผาแรงขึ้นหรือว่าติด DoT แรงขึ้นนะครับอันนี้ทางตัวเกมประกาศมาเองเลยนะครับก็คือไม่มีผลกับการติด DoT แรงขึ้นนะครับแล้วก็เผื่อใครถามว่าเอ้ยพี่ผมอัพต้นไม้แล้วทำไมค่า stat ไม่ขึ้นนะครับให้เรากดถอดแล้วก็ใส่ใหม่นะครับ stat มันก็จะขึ้นปกติเนาะนี่เลยประมาณนี้นะครับแล้วเราดูกันที่การอัพสายแล้วกันนะครับว่าเราควรอัพสายไหนเนาะณตอนนี้เท่านั้นนะครับอนาคตไม่แน่ใจว่าจะปรับอะไรมาไหมเนาะ แถวสำหรับแถวแรกเนี่ยส่วนตัวพี่จะแนะนำให้เป็นแถวกลางมากกว่านะเพราะว่าเราจะได้ค่าเป็นตัวนี้นะครับก็คือ critical damage เนาะสำหรับ damage crit ตัวนี้สำคัญมากๆเพราะว่ายังไงทุกสายที่เราจะไปมันจะมีระหว่างทางที่เป็นค่า critical chance ตัวนี้หรือว่าอันการตีและติด crit หรือว่าอัตรา critical นั่นเองเนาะสำหรับตัวละครทุกสายเลยทุกสายเน้นย้ำว่าทุกสายนะครับจะเป็นสายตีเผาตีติดเลือดออกตีติด dismantle หรือว่าจะเป็นตีธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนหรือว่าระบบการโจมตีแบบไหนเนี่ยแนะนำให้อัพตรงกลางก่อนนะครับ ต่อให้มันเป็นตัวละครที่ต้องเน้น damage มากก็เถอะนะครับเป็นพวกมี skill กดแต่ก็ยังแนะนำให้เน้นตรงกลางเพราะว่าเราจะได้เป็น critical damage ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนั่นเองแล้วก็ส่วนเรื่องไอ้ตรงนี้นะครับพี่แนะนำให้เราเลือกเองนะระหว่างระยะหรือว่าเป็น speed เนาะแล้วแต่ชอบเลยแถวกลางตรงนี้แนะนำให้อัพนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรา critical แรงขึ้น 20% บอกเลยว่าเกมนี้ critical มีผลเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับณตอนนี้ไม่แน่ใจว่าการที่เราตีติด crit แล้ว damage เราแรงขึ้นเนี่ยเลือดไหลเราจะแรงขึ้นตาม damage crit หรือเปล่าหรือว่าบวกแค่ตาม damage base ของเราตอนนี้ยังไม่ได้ทดสอบนะเพราะว่า ติด cri แล้วก็รู้สึกแปลกๆนะครับไม่รู้ยังไงนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะไปทดสอบอีกทีนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันเนาะนี่เลยประมาณนี้นะครับส่วนแถวกลางเนี่ยให้เราเลือกเองเลยใครชอบแบบไหนก็เลือกนะครับ การเลือกการอัพนะครับการเลือกอัพนะเราจะต้องดูดีๆว่าเราจะต้องการไปทางไหนเนาะถ้าเราอัพด้านซ้ายมือเราจะไปได้แค่2อันนี้นะครับก็คือซ้ายแล้วก็กลางนั่นเองเนาะมันเลือกกันดีนะครับนี่ถ้าเราอัพมาเป็นระยะตัวนี้เราจะอัพได้แค่2อันนี้นะครับถ้าเราอัพมาตรงกลางเนี่ยเราจะอัพน่าจะได้3อันเลยนะตรงนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็เลือกกันดีๆค่อยๆอัพกันแต่ถ้าใครจะอัพตามพี่ได้เลยนะครับแต่ตรงนี้แนะนำถ้าเป็นตัวมันอยู่ที่ตัวละครเนาะอันนี้ก็จะเป็นยามินะครับยามิพี่จะเน้นระยะเพราะว่ามันตีเร็วอยู่แล้วนะนี่เลยนะครับแล้วก็เป็น cri damage นะครับ speed ตัวนี้เราเลือกเป็น damage ก็ได้แต่พี่อยากมาสายกลางก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเพิ่ม damage เพิ่มระยะแล้วก็เพิ่ม speed นั่นเองนะครับเนาะมันลด speed การโจมตีเพิ่มเวลาการโจมตีเนาะ เพิ่มความเร็วการโจมตีสิพูดอะไรของพี่วันนี้ นี่ครับส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นสาย damage กับเพิ่มระยะ 10% เนาะแต่ตรงกลางเนี่ยมันมี damage ให้เหมือนกันแต่ว่ามันลด damage ไปเพราะว่ามันไปเพิ่ม speed แทนนั่นเองนะครับไปช่วยเพิ่มความเร็วการโจมตีเนาะ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นการลดค่าอัพนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมีผลกับตัวไหนบ้างแบบเอ้ยตัวนี้น่าใช้นะครับตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าอันไหนน่าใช้จริงๆพี่ส่วนตัวพี่คิดว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยน่าจะดีสุดนะครับต่อมาไอ้สองสายนี้นะครับพี่แนะนำให้ไปขวามืออย่างเดียวเพราะว่า มันเป็นการที่อัพค่า critical ของเรานะครับค่าอัตราการติด cri ถึง 15% กันเลยทีเดียวนะครับ 15% นี่โคตรเยอะเลยนะนี่นะครับจากด้านซ้ายมือมัน 5% นะครับแล้วก็ด้านตรงกลางตรงนี้ยังไงก็ต้องมาตรงกลางหรือด้านขวามือตัวนี้นะครับถ้าใครจะอัพมาเป็นอัตรา cri ตัวนี้เนาะส่วนใครที่คิดว่าเอ้ยผมอัตรา cri พอแล้วผมอยากได้เป็น damage มากกว่าก็มาด้านซ้ายมือเพราะเราจะสามารถอัพเป็นพวก speed กับ damage ตัวนี้ได้แต่จริงๆก็อัพตัวนี้ก็มาอัพ damage ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเราอัพตรงกลางเราสามารถเลือกได้ทั้ง3สายเลยนะครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดตัดสินแล้วว่าเราจะไปทางไหนเนาะถ้าเราอัพด้านซ้ายมือเราจะอัพได้แค่ด้านบนเท่านั้นนะครับส่วนถ้าเราอัพตรงกลางเราก็จะอัพได้แค่ด้านบนตรงกลางเท่านั้นถ้าเราอัพด้านขวามือล่างตัวนี้เราก็จะอัพได้แค่ตรงกลางเท่านั้นนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะมันน่าจะมาตรงนี้ได้ด้วยนะครับสำหรับ2อันนี้นะอันนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็นจุดที่น่าจะ สมดุลที่สุดไม่ใช่สมดุลสิคือมันไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ลองแยกอัพดูแต่ส่วนตัวพี่อัพอย่างนี้แทบทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น part Overlord หรืออวตารนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันที่สายกลางนะครับสายกลางขั้นสุดนี่เลยนะครับเราเห็นว่ามันจะบวกค่า 25% นะครับ Elemental Pen นั่นเองนะครับนี่ก็คือค่าเจาะธาตุนั่นเองแล้วก็เป็น 50% Elemental Damage นั่นเองแล้วก็บวกอีก 15% Damage นะครับตรงนี้เผื่อใครงงว่าเอ๊ะมันคืออะไรครับพี่ Elemental แต่จริงๆก็พูดต้นคลิปไปแล้วก็คือมันเป็นค่าธาตุหรือว่าการชนะธาตุแพ้ธาตุแล้วก็ต้านธาตุด้วยนะครับตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับการที่เรานำตัวละครไปเล่นกับพวกที่แพ้ธาตุเนาะอันนี้ก็จะน่าจะเป็นสายไตปอแต่จริงๆพี่รู้สึกว่าถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยซ้ายมือจะดีกว่าเพราะว่ามี damage cri 40ตรงนี้ข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี damage cri อีก 40% รวมกันเป็น 80% นะครับถ้าเราตีติด cri 100 มันจะกลายเป็น200 แล้วบวกไปอีก 80% นั่นเองนะครับบอกเลยว่า โคตรแรงนะครับมันไม่ใช่บวกอีก 80 สิคือมันจะมีค่าติดคี base อยู่แล้ว 50% ตรงนี้นะครับยิ่งถ้าใครเล่นเป็นสาย Overlord นะครับเป็นพวก All Seeing นะครับแล้วก็เป็น ชินิกามินะครับชิกิกามิหรือสักอย่างเนี่ยแหละมันจะได้ค่า damage คี damage ด้วยนั่นเองสำหรับ All Seeing เนี่ยแนะนำให้เป็นซ้ายบนอย่างเดียวนะครับเพราะมันเพิ่มค่า damage คีเนี่ย 100% เลยนะครับบอกเลยว่าโคตรแรงนะสำหรับไอตัว part อื่นนะครับแล้วก็สายอวตารก็เล่นคีได้นะครับเพราะว่าอวตารมันบวก base damage 100% เลยนะครับอวตารตัวนี้นะครับตัวอวตารนี่นะครับบวก damage base 100% ก็แปลว่าเราจะตี base damage ตัวละครเราจะแรงขึ้นด้วยนะครับเนาะนี่เลยเพราะฉะนั้นก็สายบนเนี่ยน่าจะเป็นสายที่น่าจะดีที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับณตอนนี้นะก็รอดูในอนาคตนะครับว่ามันจะมีผลอะไรบ้างสำหรับสายแพ้ธาตุส่วนด้านขวามือมันเป็นเพิ่ม damage 25% เท่านั้นนะครับถึงซ้ายมือมันจะไม่มีการเพิ่ม damage แต่ส่วนตัวพี่คิดว่าตัวนี้น่าจะดีสุดแล้วนั่นเองเนาะอันนี้ก็แล้วแต่คนจะเลือกแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีนะขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับถ้าพูดตรงไหนผิดไปอธิบายตรงไหนไม่เข้าใจลองฟังใหม่กันดูนะครับอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะครับ <laughs> ลองย้อนฟังกันนิดนึงนะครับเผื่องงนะเพราะว่าอยากให้คลิปมันสั้นไม่ยาวมากนี่นะครับโอเคสวัสดีนะขอรับชมนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ